โอเคทุกคนเราไปดูแพะตัวเจ็ดแสนกันว่ามันเป็นยังไงทุกคนมันเป็นไงผมไม่เคยเห็นเหมือนกันในชีวิตเพราะบ้านผมแพะตัวละ สามสี่พัน sorry sorry ทำไมมันแพงวะ แพะแพะสี่ตัวห้าแสนคือตัวเท่ากับคนแล้วอ่ะเนี่ยสามแสนผม ไม่ไหวจะสลบเลยทุกคนมันแพง เนี่ยวันนี้เป็นอะไรที่โคตรที่สุดของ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 การเห็นแพะในชีวิตผมแล้วทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับผม Thefastbhai ผมรู้สึกโชคดีมากเลยที่ทุกคนเข้ามาดูวิดีโอนี้ทุกคนทุกคนวิดีโอนี้ผมจะพาไปดูแพะใน india ทุกคนแพะใน india ราคาหลักแสนซึ่งที่ Thai แน่นอนว่ามันไม่มีแต่ india มันมีทุกคนคือคือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงอีดฮารีรายอฮารีรายอก็คือเป็นช่วงฉลองของมุสลิมในช่วงตอนพิธีทำฮัจญ์นี่แหละแล้วก็จะมีวันวันหนึ่ง ที่เราจะทำการเชือดสัตว์เพื่อที่จะบริจาคแจกจ่ายให้กับคนยากคนจนเชือดเนื้อเชือดสัตว์เพื่อเอาเนื้อของมันอ่ะแจกจ่ายให้กับคนยากจนที่ทั้งปีเขาไม่มีอะไรได้กินเลยแต่ช่วงนี้คือเขาจะได้กินนะทุกคน แล้วเราไปดูกันว่าแพะใน india เนี่ยมันจะเด็ดสักแค่ไหนคือเพื่อนผมบอกว่าแพะในที่เนี่ยราคาหลักแสนทุกคน
ราคาหลักแสนทุกคน
หลายแสนมากเลยไม่ใช่แค่แสนนะหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงทุกคน let's go ในในคลิปนี้นะเราเตรียมงบประมาณในการที่จะไปไปซื้อไปซื้อแพะตัวเป็นแสนนะแต่เราเตรียมงบงบคือทั้งหมดรวบรวมกันไว้อะมันจะได้แค่ประมาณ ห้าหมื่นทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าพอไหมแค่ไหนเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับคนเลี้ยงแพะโดยตรงก่อนนะครับผมแพะนาวันนาวัน แพะแพะที่ดีนี่คือมันเป็นแพะยังไงถ้าถ้าเราจะเลือกแพะที่ดี
ไม่รู้ หนูไม่รู้เลยเลย
จริง ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้เลยเลยย้อเลี้ยงหนูไม่ได้เลี้ยงค่ะ
อ๋อโอเคโอเค six
หนูว่าถ่ายตัวเองเลยเลย
six person six no no it's okay oh सही है सही है आप बैठो बैठो कोई मसला नहीं आप बैठो नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए नहीं जाना है आप बैठो नहीं नहीं आप बैठो सब नहीं नहीं तुमको आप आप बैठो कोई मसला नहीं मैं नहीं जाना है ทุกคนอ่าคือถ้าเรานั่งรถนี้ยี่สิบรูปีนะเราจะไปที่ตลาดแต่เขาเขานั่งกันแล้วเราเราเสียสละให้คนอื่นเขานั่งดีกว่าเราจะเดี๋ยวเราให้เขาไปถึงก่อนเราจะเราอาจจะต้องไปรถคันหลังทุกคน นี่ครับผมเข้ามาปุ๊บเฮ้ย เราเห็นเขาขายแพะกันกลางนี่เลยอะ ใบยาเยแก่
สามตัวสามหมื่นห้าห้าพันห้าหมื่นห้า
สามตัวเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า เนี่ยนะแพะเนี่ยห้าหมื่นห้าก็สอง สามตัวทุกคนเฮ้ย ไปเรา โอ้ยราคาไม่ได้เบาเลยนะเข้าไปดูข้างในดีกว่า อันนี้เป็นแพะที่เขาใช้ทำกุรบานเลยเดี๋ยวเราเดินไปดูแพะข้างในอันนี้คือน่าจะเป็นแพะแพะราคาที่ยังไม่ถึงหลักแสนทุกคน หุย อื เดี๋ยวเข้าไปข้างในลองลองลองถามดูตัวนี้สักตัวหนึ่งตัวนี้มันลายสวยนะเว้ยเฮ้ยขาวดำลายเหมือนจิ๊กซอว์เลยปะ
พันนคร
พันนครเนี่ย ไป
คิดนะก็
โซล่าซัดเฮ้ยหมื่นหกหมื่นหกใช่ เฮ้ยไม่แพงนะมีงบเท่าไหร่นะ
หมื่นห้าหมื่นห้า
อ๋อหมื่นห้าไปอุ๊ฝุ่นว่ะผมจะพาเข้าไปดูแพะตัวราคาแพงจริงๆอ่ะ คือคือเขามามาเลี้ยงแบบมาขายกันแบบกระจายแบบนี้เลยเหรอ เนี่ย เนี่ยเขาขายกันเป็นลานกว้างแบบนี้เลยทุกคนไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าต้องมีร้านหน้าร้านอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่แบบขายกันชิวๆเลยทุกคน โอ้ยคุยตัวใหญ่ว่ะ มันน่ากลัวมันไปได้ไหมเนี่ย ขออย่าคิวส์ อ่าฮะไปไป เนี่ยอันนี้คือแพะหมดเลยนะยังกับขายไก่ทอดอ่ะเขาขายแพะยังกับขายไก่ทอดอะทุกคน ฮะ คุย เขามาเยอะขนาดนั้นเลยไง เนี่ยเนี่ยคือข้างทางมันเต็มแล้วนะแล้วบนรถยังเยอะไปอีก นู่น บนรถคือคือรถเป็นสิบคันเลยนะแล้วก็มีแพะหมดทุกคนอันนี้เขาจะขายน้ำนะน้ำมะนาวไปมาเอาน้ำมะนาวปะ
เลย
ฮะ เอาไหม
อ๋อไม่ใส่มาซาร่าแล้ว
เอองั้นเอาน้ำมาลองลองมาลองมาน้ำมะนาวก่อนเบี้ยทุกคนดูเขาปั่นน้ำแข็งก่อนโอ้ยอย่างแรง เออคือคือทุกคนตะกี้ผมบอกว่าไม่ใส่มาซาล่านะก็คือเป็นเครื่องเครื่องเทศ india เออเขาน่าจะไม่ใส่ให้เราแหละอะไรเงี้ยว่าใส่น้ำแทน
ของเรานะไม่เอานะมาซาร่า
เอออันนี้ไม่ใช่ของเราแหละ อันนู้นอันนู้นของเรา ถูมะนาวเขาทำกันแบบกลางลานเลยกลางลานแพะคือคือตรงเนี้ยผมยืนเนี่ยฝุ่นยังเต็มโหเช็ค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  หนึ่งสองสามเช็คอ๋อ ไปไป ผมต้องเคาะตรงนั้นให้มันให้มันหลุดอ๋อ ก็คือ จัดไป
ये भैया दे दो इधर पीछे।
ได้แล้วได้แล้วเยกิสกะ
एक
เดี๋ยวไม่ดิ ขอขอลองนิดนึงขอลองนิดนึงครับผมอร่อยไหมน้ำมะนาว อุ้ย อร่อยว่ะ น้ำน้ำมะนาวในดงในดงแพะ ไม่แย่น้ำมะนาวกลางดงแพะไม่ได้แย่นะ
น้ำมะนาวกับกลิ่นสาบแพะช่างเข้ากันเหลือเกิน
เฮ้ยคือคือคือเขาขายน้ำมะนาวตรงนั้นนะแล้วข้างๆก็คือเป็นกลิ่นแพะแบบ ระกลิ่นแพะแบบกระจายเลยอะทุกคน เนี่ยฝั่งไหนก็มีแค่มีแต่แพะเดี๋ยวเราไปลองดูกันแพะเจ็ดหมื่นรูปี เนี่ยทุกคน มันตัวใหญ่นะ แล้วแล้วแล้วแบบแล้วดูดูดูเขาจะเออโหย คือเขาน้องใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับผม ไม่แต่ว่าน้องเขาตัวละเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเงินไทยสามหมื่นห้าพันบาท ไม่ เนี่ยตัวเท่าเอวผมอ่ะเออคือคือผมมีงบแค่หมื่นห้าทุกคนผมผมพางบมาแค่หมื่นห้าแล้วเราเราจะต้องซื้อแพะราคาหมื่นห้าแต่ต้องเป็นแพะที่สวยด้วยแพะที่ผมโอเคด้วยทุกคนไปเฮ้ยทุกคนทุกคนดูตัวนี้แพะแบบอะไรเนี่ยเท่าคนเลยมาดูคุยใบใบยี่กิกิตดาเนี่ยฮะอาซีอาสัตแปดหมื่นจะอาซีอาสัตเลยทุกคนแปดหมื่นงบเรามีหมื่นห้าแพะมันใหญ่มากเลยทุกคนดูแพะนี้นะผมกลัวถ่ายเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยมันจะกัดไปเนี่ยเฮ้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 ยอันนี้ทำไมสี่หมื่นห้าอุ้ยเจ้าแพะอันนี้สี่หมื่นห้าทุกคนแพะสี่หมื่นห้าสวยว่ะอันนี้แพะพันธุ์อะไรวะคู่ใครใครรู้บ้างว่าแพะอันนี้เป็นแพะพันธุ์อะไรช่วยคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยผมไม่รู้เหมือนกันแพะสองปีครับผมที่โคตรใหญ่เลยทุกคนดูไปดูแบบนี้ตะกี้แบเขาบอกเฮ้ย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 มันติดสัตว์แล้วมันจะมันจะชนไหมเนี่ยทุกคนเป็นน้องเป็นแบบตัวใหญ่มากเลยกิตาไว price forty five thousand แพะตัวนี้สี่หมื่นห้าทุกคนใครอยากได้แพะตัวนี้คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมมาซื้อให้โอนเงินมาให้ผมเดี๋ยวผมมาซื้อให้बहुत ज़्यादा है बकरा बकरी
बकरा बहुत ज़्यादा है।
ये बहुत ज़्यादा क्यों है यही
क्योंकि लखनऊ में आ,
ये ये इसलिए ज्यादा है कि यहाँ पे बहुत ज्यादा
लखनऊ में पहली बार लगी है बकरी मंडी।
बकरी मंडी बकरी ईद दिन ईद के दिन है।
हाँ, ईद के दिन।
โอ้ยอันนี้คือก็ก็คือเป็นแพะของวันอีดนะครับผมทุกคนเขาจะรวมมาये पूरा कितना कितना बकरा है कम तकरीबन कम से कम
अ, तकरीबन एक लाख के करीब होगा।
एक लाख है।
एक लाख के करीब होगा।
ทุกคนเขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นหนึ่งแสนตัวเลยทุกคนเป็นหนึ่งแสนตัวเลยจริงไหมเอกลากเลย
हम्म,
ปักใจ
पक्का।
ชุดนี่
नहीं, झूठ नहीं।
ไม่ได้หกนะอันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะหนึ่งแสนตัวจริงทุกคนหนึ่งแสนตัวโอเคทุกคนเราไปดูแพะตัวเจ็ดแสนกันว่ามันเป็นยังไงทุกคนมันเป็นไงผมไม่เคยเห็นเหมือนกันในชีวิตเพราะบ้านผมแพะตัวละสามสี่พัน sorry sorry เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกัดมันกัดเฮ้ยแพะเฮ้ยแพะมันไม่นิ่งเลยทุกคนแต่ละคนเฮ้ย
Subscribe my bro.
देखो subscribe.
Please thank you thank you bro please do subscribe your name your name
Abdul Rahman.
Abdul Rahman
हाँ,
Abdul Rahman
Abdul Rahman.
your name
Arham
Alham
Arham
your name
Fazil.
Fazin please do subscribe me Salam alaikum
अस्सलाम वालेकुम।
Wa alaikum salam bro yeah brother thank you very much बहुत शुक्रिया หุยทุกคนเฮ้ยใบใบเยกะเยกะแกทุกคนดูเขามันนะดูเขาน้องนะเขาเบี้ยวเขาเรียกเขางอใช่โอ้ยเยกิตเต้าไว้ถ้าใครอยากได้แพะเขางอแบบนี้คอมเมนต์มาติดต่อมาทุกคน สองหมื่นแปดพัน รูปีทุกคนตั้งแต่ผมเกิดมาประมาณยี่สิบห้าปีแล้วถึงแม้ว่าหน้าตาผมจะดูเหมือนสิบแปดผมยังไม่เคยเห็นแพะแบบนี้ในชีวิตเลยทุกคนแพะตัวละแสน
แพะตัวละแสน
อันนี้คือแพะตัวละหนึ่งแสน แพะหนึ่งแสนรูปีครับผมก็ประมาณห้าหมื่นบาท เนี่ยตัวเท่ากับเท่าผมอะผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบใช่แล้วตัวเนี้ยสูงเท่าหน้าอกผมทุกคน พันหลายซี่นะน่าจะเยกิตาซานโอเกอันนี้เป็นแพะตัวละแสนถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้ทุกคนเข้ามาแพะ บักราตัวละแสนดูแพะตรงนี้อันนี้คือแพะอะไรเบ อันนี้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ออสเตรเลียน่าจะแพ้ออสเตรเลีย
แพะออสเตรเลียทุกคนมาดูแพะมาดูแพะอันนี้ก่อนนะปุ๊บ ทำไมเขาต้องพันในนี้ด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ทำไมถามถามเขาได้ ว่าทำไมเขาต้องพันอันนี้ทุกคนดูดูสีผิวผมกับแพะนะ ไม่ได้ต่างกันเลยนะเป็นผิวนมคล้ายๆกันทุกคน ทุกคนดูเขาน้องไม่ไม่แต่ว่าอันนี้เขาเขาใส่เพื่ออะไรอ่ะรู้ป่ะเพื่อความบารอกัตแบบเวลา
ใช่ครับเวลาตัดเวลาตัดนี้แล้วก็จะเชือดเลย
เวลาเพื่อความบารอกัตในการตอนทำกุรบานเขาคนแพะหรือว่าลูกฮิปโปวะเนี่ยทุกคนดูมัน นี่ก็ด้วย โอ้ยมีที่ให้แพะนอนด้วยทุกคนดูดูดูที่นอนนี้นะคือเตรียมไว้ให้น้องฮิปโปอ่ะ โอ้ยน้องน้องแบบน่ารักจริงปะเนี่ยอันนี้แพะตัวละสองแสนห้า โอ้ย สองแสนห้านี่สองตัวนี้ห้าแสนรูปีเท่ากับรถหนึ่งคันแล้วนะ แพะสองตัวนี้เท่ากับรถหนึ่งคันทุกคนรถยนต์บ้านเราอ่ะ เฮ้ยทำไมมันแพงวะ มันอ้วนอ่ะ เฮ้ยดูดูตรงนั้น ดูพุงเนาะ เฮ้ยดูขนมันนิ่มมากเลยเนี่ย เฮ้ยถ้าผมเอามือเจาะไปนี่ได้ปะ น้องแบบมันนิ่มมากเลยนะมาอุ้มอุ้มไหวปะ น้อง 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 น้องครับ ชริฟชริฟชริฟมองหน้าเบหน่อยดิชริฟไม่สนใจเบแล้วเหรอแพะโอ้ยทุกคน แพะสองตัวห้าแสนรูปีนี้แพะทำไมตัวใหญ่วะดูดูดูเจ้าของนะใหญ่กว่าเจ้าของอีกใบซับซับจี เยบักรากิตาวายไพรสี่ตัวห้าแสนทุกคน อุ้ย ทำไมมันแพงวะ แพะแพะสี่ตัวห้าแสนคือตัวเท่ากับคนแล้วอ่ะเนี่ยถ้านาวันเข้ามายืนน่าจะตัวตัวเล็กกว่าแพะแล้วมั้ง เข้าเข้ามา เชิญเชิญเอาลอง
นี่นะว่าสนใจ
เฮ้ยนาวัน นาวันอุ้ม นี่เจ้าของฟาร์มแพะที่ Thai ปะ มีมีแพะที่ Thai กี่ตัวนะ มีแพะห้าตัวนะ หูย แพะสี่ตัวห้าแสนทุกคน ทุกคน นี่น้อง น้องสี่ตัวห้าแสนดูคนน้องนะ ดูคนน้องนะ แบบนิ่มมากเลยน้องเชื่องด้วย มันแพงได้ไงสี่ตัวห้าแสนทุกคนถ้าใครคิดจะไปทำกุรบานแพะห้าแสนรูปีสองแสนห้าหมื่นบาท ติดต่อผมมาได้ทางวิดีโอนี้ครับผมทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยแพะสองแสนห้า สองแสนห้าหมื่นบาททุกคนผมไม่ไหวแล้วว่ะผมไม่เคยเห็นแพะแบบนี้ในชีวิตมาก่อนเลยเนี่ย มันมาไปตกใจไม่ไม่คือคือแพะตัวละห้าแสน คือแพะตัวละสองตัวละสี่แสนสามแสนสองแสนมันหลักแสนหมดเลยมันเท่ากับราคารถยนต์หนึ่งคันเลยทุกคนแล้วมันแพงมากทุกคนผม เนี่ยไม่เคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่เคยเห็นแพะราคานี้ผมอยู่ india มาเกือบสองปีแล้วนะปีที่แล้วผมกลับ Thai รู้สึกว่าผมเฮ้ยผมกลับ Thai หรือเปล่าอ๋อผมอยู่ที่นี่แต่ผมไม่ได้มาดูใช่ แต่ไม่เห็นทุกคนปีนี้คือว้าวมากจริงอันนี้ผมสุดๆเลย สุดยอดทุกคนในชีวิตอันนี้เป็นแพะหรือแกะผมไม่แน่ใจแต่ยินดีนำเสนอมากเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เห็นแพะครั้งนี้ปกติผมเคยเห็นแต่แค่ในหนังทุกคนมาดูแพะตัวนี้ อันนี้ อันนี้แพะตัวอะไรดิอันนี้คืออะไร
Turkey
ตุรกี
Turkey
เยกเบ
दुम्बा दुम्बा
ลุมบา
दुम्बा
อันนี้มันคือ แบบแค่ไขมันใช่ไหม
तीन बीस
โอ้ยเขาบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่แค่แค่ก้นอย่างเดียวนะมันใหญ่ไข่มันก็ใหญ่ด้วยทุกคน
बहुत बढ़िया है। हाँ बनाओ बनाओ
นี่บานาเนี่ย
बना भैया
เออบานาบานาโฮร์บานา ทุกคนทำไมมันใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
फोटो बनाओ फोटो बनाओ।
อ่า photo บานานี่เจ้าของये कितना हुआ है ये कित प्राइस कितना हुआ है
तीन लाख बीस हजार।
तीन लाख है
बीस हजार।
तीन लाख बीस हजार है
जी।
สามแสนสอง
हाँ
ทุกคนแกะสามแสนสองทุกคนอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์
ลองจับก็จับก้นน้อง
ทุกคนลองลองดูก้นน้องนะ เฮ้ยน้องไม่ ทุกคน ทุกคนน้องตัวใหญ่มากเลย ชุกเรียชุกเรีย ไม่ชุกเรียชุกเรียเงินมัดกันสิ ทุกคน สามแสนผม ไม่ไหวจะสลบเลยทุกคนมันแพง เนี่ยผมพาเงินมาแค่หนึ่งหมื่นรูปีทุกคน มันซื้อไม่ได้เลย ฮะ
देखो
มันนิ่มว่ะเออเชี่ยนิ่ม เออเฮ้ยตุรกี
टर्की
ไขมันมันใช่
ตุรกีประเทศตุรกี
तुर्की तुर्की
ตุรกีสิ เฮ้ยอันนี้แพะตุรกีเหรอ
पेलर पेलर तले
พี่เกจะให้ผมจับไข่แพะผมไม่เอาแต่มันใหญ่มากลองลองลองจับดู ทุกคนใครมีสามแสนใครมีสามแสนติดต่อผมมาได้ทุกคนแพะตัวนี้จากตุรกีมาอยู่ที่ india ทุกคนสามารถติดต่อมาได้เฮ้ยอันนี้ ใบ เย่ เย่เล็กกายเล็กเล็ก
हाँ लेके आए
เล็กกายเฮ้ยแพะขาหาย
ये रिंग है रिंग है
เล็กกุชินี่เล็กนี่
रिंग नहीं है।
ทุกคนอันนี้เป็นแพะเตี้ยนะเท่า
सरकार है
มันแพะตัวใหญ่แต่เข้าเขาผมเลยทุกคนเป็นแพะตัวใหญ่แต่เท่าเขาผมทุกคน โอ้ยये कितना हुआ है price price कितना हुआ है uncle uncle price कितना हुआ है price दो लाख है हाँ दो हजार สองแสนแพะแพะแค่ตัวละสองแสนทุกคน แพะแค่ตัวละสองแสนมันเป็นไปได้ไงก่อน
พอแล้วน่ะ
โอ้ยตัวมันนะมันไม่เคยเห็นในชีวิตอันนี้ครั้งแรกจริงๆในชีวิตทุกคนผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ฟินชอบจัดเลยเนี่ยทำไมชอบ ฟินชอบลองเล่นตูดเฮ้ยเฮ้ยระวังตัวดิตัวตัวตัว
ไม่จะทำแพ้
โอ้ยไอ้ใบ เฮ้ย ทำไมชอบเล่นตูดแพะเนี่ย
เขาบอกเขาบอกไม่ให้เล่นแล้ว
อ๋อแพะฟินจัดเลยเนี่ยชอบชอบ ทุกคน
มีแพะได้แล้วป่ะ
แพะตัวละสามแสนเป็นไปได้ไง
एक इधर है।
โอ้ย
हाँ उसका जोड़ा।
คุณกาเจ้าละ โอ้เป็นเป็นสายพันธุ์เดียวกันโหทำไมน้องเขานอนแบบนิ่งๆวะ ทุกคนคือคนมันเยอะมากจริงๆนะทั้งคนทั้งแพะแบบเราดูโอ้ยแบบมาแบบมาดูแบบมาแบบตัวเกือบเท่าแพะอะ ไม่ใช่แพะมันตัวใหญ่จริงๆนะทุกคนดูดูน้องนะดูน้องเขาตัวใหญ่นะแต่เกือบเท่าแพะแล้วอะทุกคนหุยโอ้ยหุยชี้โอ้ยจ้า แพะมันจะชนผมอย่างนี้
พันเดิมที่เลย
โอ้ย ตุรกีใช่ตุรกีใช่ โดเบ้โดเบ้
เขาเรียกว่าดุมบ้า
ดา
ที่มีก้น
ดบ้าดุบ้าทุกคนอันนี้เป็นแพะพันธุ์ใหญ่นะที่มีก้น เมียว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  มาเร็ว เฮ้ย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 ทุกคนอันนี้เป็นแพะ भाई ये प्राइस कितना हुआ है दुम्बे दुम्बे ทุกคนเป็นแพะพันธุ์ดุมเบ้भाई कोई मसला नहीं कोई मसला แกะอ๋อเป็นแกะเป็นแกะสายพันธุ์ดุมเบ้ये प्राइस कितना हुआ है
पाँच लाख।
पाँच लाख है दो दो है
हाँ दो का पाँच लाख।
ตัวละสองแสนห้าทุกคนฟินฟินจับจับก้นแพะปะ ทุกคนแพะตัวละสองแสนห้าได้ไงเนี่ย ทุกคน แพะตัวเนี้ยตัวละสองแสนห้ารูปีใครสนใจติดต่อมาได้ ผมว่าวันนี้เป็นอะไรที่โคตรที่สุดของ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 การเห็นแพะในชีวิตผมแล้วทุกคนไม่มีกว่านี้แล้วอันนี้ไฮไลท์จริงๆทุกคนครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเป็นอะไรที่แบบโคตรจะเปิดโลกที่สุดเลยทุกคนผมไม่เคยเห็นแพะแบบนี้มาก่อนแพะตัวละสองแสนห้าแพะตัวละห้าแสนซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจหรือว่าอะไรเงี้ยแพะในช่วงวันอีดทุกคน สามารถสามารถติดต่อมาได้ทุกคนสามารถติดต่อผม TheFastBhai แล้วก็ผมก็จะจัดการให้ทุกอย่างเลยทุกคน ชาวแล้ว เพราะว่าวันอีดอ่ะเป็นการเป็นวันแห่งการบริจาคเป็นการให้ทานการการทำกุรบานเพื่อที่จะบริจาคเนื้อให้กับคนยากคนจนที่เขาไม่มีทั้งปีอ่ะเขาไม่มีอะไรที่จะกินเลยทุกคน และสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเพราะว่าตอนนี้ผมเสียงแห้งผมไม่ไหวแล้วทุกคนแล้วก็ฝุ่นมันเยอะมากแล้วก็แพะมันเยอะมากจริงๆอ่ะตลาดมันมียาวกว่านี้ยาวกว่านี้เยอะมากเลยแต่ผมไปได้แค่แค่นี้จริงๆทุกคนไม่ไหวแล้วไว้เจอกันใหม่ next episode ทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจบไปด้วยกับน้องแพะน้องแพะในดงใบทุกคนฮัลโหลอ้าวบายอืมน้องแพะ
क्यों भैया क्या मांग रहे हो?